พบกันเช่นเคยนะคะ เมนูที่แม่อ้อยจะจัดก็คือต้มเส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมหลักกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นขาไก่นะคะ หรือตีนไก่นะคะ อันนี้แม่อ้อย ล้างทำความสะอาดด้วยเกลือนะคะ 1 กิโลนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเลือดนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้แม่อ้อยนำไปต้มค่ะ ต้มใส่กับใบเตย แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เลือด 3 ก้อนค่ะ หัวไชเท้า 1 หัว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวุ้นเส้นนะคะ แม่อ้อยใช้วุ้นเส้นแห้งนะคะ 250 กรัม ส่วนตัวนี้จะเป็นน้ำกระเทียมดอง 1 ถ้วยค่ะ แล้วก็กระเทียมดองอีก 2 หัวนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะมีกระเทียม 1 หัวค่ะ กระเทียมจีน ตัวนี้จะเป็นรากคื่นช่ายนะคะ 4 ราก แล้วก็รากผักชีอีก 5 รากนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ แม่อ้อยจะใส่ทุกอย่างลงในหม้อนะคะ ยกเว้นวุ้นเส้นอย่างเดียวค่ะ ใส่หัวไชเท้านะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง แม่ก็จะปรุงเครื่องไปเลยนะคะ เกลือ ซอสฝาเขียวนะคะ แม่อ้อยจัดก่อนนะคะ 5 ช้อน ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะแม่อ้อยใส่ไป 1 ช้อนค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวานนะคะ แล้วก็ใส่ขาไก่ลงไปเลยค่ะ คือเราใส่ไปแล้วห้ามคนเลยนะคะ เราจะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เลือดนะคะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะช้อนเอาเฉพาะ ตัวเลือด แล้วก็ใส่เลือดลงไปเลยนะคะ เลือดที่แม่อ้อยนำไปต้มกับใบเตย แล้วก็ใส่เกลือไปนะคะ รับรองค่ะว่าไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนนะคะ เราห้ามยุ่งกับหม้อเลยนะคะ เราจะเคี่ยวเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวแม่อ้อยจะใช้เวลาเคี่ยวประมาณสัก 40-50 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อค่ะ ห้ามคนโดยเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะคาวค่ะ ตอนนี้เราตุ๋นได้ที่แล้วค่ะ แม่อ้อยใช้เวลาตุ๋น 50 นาทีนะคะ หอมหอม ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนที่เอาวุ้นเส้นใส่นะคะ ทีนี้เราก็รอให้เขาเดือดนะคะ นี่แม่อ้อยแบบตุ๋นเตา ตุ๋นไฟอ่อนมากเลยนะคะเนี่ย โอเค วุ้นเส้นเราก็สุกแล้วค่ะ นี่นะคะ ขาไก่เราก็แบบ นุ่มมากเลยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟกันเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ ดูสีสันนะคะกำลังสวยนะคะ เลือดใช้วิธีที่แม่อ้อยทำนะคะ ก็คือเอาไปต้มใส่กับใบเตยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ รับรองค่ะ ไม่มีกลิ่นคาวแน่นอนค่ะ 100% ค่ะ มาดูขาไก่กัน นี่ค่ะ แบบนุ่มกำลังดีเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เรามาโรยด้วยตัวนี้ค่ะ หอมหอม ต้นหอมผักชีนะคะ เสร็จเพิ่มความหอมด้วยตัวนี้ค่ะ กระเทียมเจียว และสุดท้ายนะคะ ถ้าใครชอบทานพริกไทยก็เหยาะพริกไทยไปนะคะ นี่นะคะ แล้วขอชิมรสชาติดูนะคะ นะคะ รสชาติแบบโอเคมากเลยค่ะเช่นเคยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนชาว YouTube นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Aroijung เขาแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ